เครื่องมือพิเศษในการช่วยเหลืออากาศเช่นโดรนแล้วก็การเรียนการตรวจการตรวจทางเรือ เราพบ การติดกล้องซึ่งส่วนหนึ่งของตอนพื้นที่ก็แล้วต้องทางอากาศ
ตัวกล้องรถดิจิตอลครับเป็นกล้องที่ใช้โดรนมาวิกใช้ในการ ร่วมภารกิจ
ไอ้โดรนนี่อยู่บนรถใช่ไหม
ATAC ครับเป็นระบบ ATAC เป็นคอมพิวเตอร์ควบคุมและสั่งการครับ ส่วนจอด้านซ้ายจะเป็นโดรนเนี่ยครับภาพกล้องจับความร้อนก็จะเป็น แต่แล้วแต่ภูมิประเทศครับ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ2
แนวการบินเราก็บินแค่แนวเรา
ใช่ครับเป็นแค่แนว
เข้าได้ขนาดไหนถึง
รั้วรอบขอบชิดเรามีพื้นที่ติดแนวชายแดนก็จะใช้ว่าคลองที่ติดหลังบ้านเองเป็นช่องทางระหว่างเราก็เลยที่มีปัญหาเยอะ
ที่ถึงบอกว่าโดรนเนี่ยมันอยู่บนรถใช่ไหมเพราะว่า
ทบจะจ่ายกองกำลังละหนึ่งแต่ผู้ค้าได้ก่อนตอนนี้ก็เริ่มทยอยได้ นำเรียนคือรถตัวนี้มีอยู่หนึ่งที่อยู่กองกำลังก็หน่วยก็จะมี เราจะเป็นตัวมาวิก3เนี่ยแจกจ่ายให้ตัวกำลังกับหน่วยเฉพาะกิจป้องกันชายแดนอยู่แล้วมาวิกเนี่ยเราจะเน้นเป็นพิเศษว่า อะไรเงี้ยจะมีชื่อช่องชาวบ้านแถวนี้ก็จะรู้ว่ามีเราก็อาศัยตรงนี้เป็น
ข้ามเขาจะเข้าช่องนี้ใช่ไหมครับเราไปติดกล้องไปแล้วเขาก็จะย้ายคงครับ ก็คือถ้าเราเอาแบตไปเปลี่ยนก็ใช้ได้ตลอด
ก็อาศัยความชำนาญเจ้าที่สังเกตมันก็ช่วยได้พอสมควร
เราในประเทศครับ
ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้แบบเป็น100 เมตร1,000 เมตรมันจะเป็นพวกผู้หญิงของเราที่ไปทำงาน